ฟังอะไรแบบเนี้ยที่หมอบอกก็ไม่ใช่ธรรมะธรรมะอะไรหรอก แต่แต่ถ้าเป็นธรรมะมันคือธรรมชาติที่เราพูดคุยกันในภาษา มนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน นะครับ วางไว้ก่อนศาสนาวางไว้ก่อนความเชื่อวางไว้ก่อนครูบาอาจารย์ทุกอย่างดีหมดครับแต่วางไว้ก่อน ในฐานะของมนุษย์ด้วยกันที่เรามีเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย หมอเราบอกแล้วหมอเราบอกว่าศักยภาพของความเป็นมนุษย์ในตัวเรา ถ้าจะมีพระเจ้าพระเจ้าสร้างเรามาให้ให้เบิกบานให้มีความสุข ก็นำพาทุกคนทำความสงบแล้วเนาะ หมอเรียกสิ่งนี้ว่าความสงบ ความนิ่งแหละ คุณจะสวดนิ่งนิ่ง นั่งนิ่งนิ่งสวดในใจขับรถไปสวดไป ล้างจานสวดไปถูบ้านกวาดบ้านสวดไปนิ่งนิ่งอะไรก็ได้ให้เรามีความรู้สึกว่ามันนิ่งนิ่งเพลินเพลิน คำง่ายๆนะ keyword มันคือเพลิน เพลินเพลินเนียนเนียนสบายสบายนั่นแหละครับ เออมันคือมันคือการเข้าไปรับรู้ความรู้สึกทางใจของเรา เห็นไหม แน่นอนความรู้สึกทางใจปกติเราจะรับรู้มันก็ต่อเมื่อมันมีความเข้มข้น เห็นไหมคิดอะไรอยู่ไม่รู้แหละสักพัก ฟุ้งซ่านเริ่มแบบตาลอยละกูคิดอะไรวะ นั่งรถนั่งรถเมล์เลยป้ายขับรถเลยบ้านเคยเป็นไหมล่ะเวลาเวลาคุณคิด มากๆแบบนั้นเรียกมันเข้มข้นจนจนทำให้เราไม่ไม่รู้สึกตัวหรือรู้สึกตัวได้น้อย อันนี้การทำความสงบหรือความนิ่งใดๆก็ตามเนี่ยมันทำให้ตัวความเข้มข้นนั้นมันเบาบางลง เจือจางลง นะภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าคลื่นเนาะที่มัน สูงๆเนี่ยที่มันวุ่นวายสับสนวุ่นวายเนี่ยมันสงบลง อาการของความสงบนั่นแหละครับอ่าถ้าภาษา นักปฏิบัติฌานเชิญหมอไม่รู้นะเขาจะบอกว่าฌานนู่นฌานนี่ฌานนั่น ยานหนึ่งยานสองยานสามดาวแม่ ยู เอฟ โอ อะไรอย่างเงี้ยเออหมอไม่เคยไปไงไม่เคยนั่ง แต่คุณหมอบอกว่าคุณทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องไปนั่งฌานนั่งยานแต่มันเกิดความสงบ เออรหัสที่มันง่ายๆมันจะเพลิน สวดไปเพลินไป เพลินไปมันจะอารมณ์ดีอ่ะเป็นคนอารมณ์ดีแต่ไม่ใช่อารมณ์ดีจากการ อย่างอื่นนะจะอารมณ์ดีโดยที่ไม่ต้องไปใช้สิ่งเร้านอกตัวเลย คุณจะใช้แต่ภายในนี่แหละก็คือการ นะทำอะไรเพลินๆแล้วก็สวดไปเพลินๆนะครับ เซนส์ เออหรือเซนเซอร์ เซนส์หรือเซนเซอร์หรือความรู้สึกเป็นอุปกรณ์ ที่มนุษย์ทุกคนต้องมีครับ ถ้าไม่มีเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ แล้วถูก activate ใช้งานตั้งแต่เราเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นั่นแหละ ถามว่าคืออะไร ภาษาพระเรียกอายตนะทั้งห้านั่นแหละครับ เออบางคนบางตำราบอกว่าหก ใช่ไหมมีกายใจใช่ไหมแต่หมอบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ห้าเนี่ยหูตาจมูกลิ้นผิวสัมผัสมันรวมเป็นหนึ่งครับเป็นใจก็คือความรู้สึกนึกคิด เห็นไหม ถามว่าทุกคนมีไหม จะตอบนะว่าไม่มี ไม่มีมันเกิดไม่ได้นะครับดังนั้นมีครับ แต่ เราก็ มันไม่ถูก ไม่ถูก activate ให้ใช้งาน หรือคุณใช้งานมันไม่เป็น ใช่ไหมหรือคุณไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราแล้วมันใช้งานได้ทันทีไม่ใช่การไปหาไม่ใช่ว่าการต้องไปนั่งฌานนั่งยานต้องมีหรือว่าต้องไปใช้คาถาอะไรแล้วจะมี มันอยู่กับเราครับมันคือพ่อแม่ทางทางธรรมชาติของเราเลย เห็นไหม เออจับไว้ก่อนว่าไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันนอกตัวนะครับเป็นแต่เป็นเรื่องในตัวและอย่าได้สงสัยจับไว้ง่ายๆถ้าคุณไม่ใช่นักบวชที่จะไปสู่ความไม่กลับมาเกิดคุณเป็นชาวบ้านธรรมดาถามว่า <coughs> สิ่งนั้นความฝันนั้น มีประโยชน์หรือมีโทษกับเรา ดีหรือไม่ดีที่ที่พรานมานั่งคิดว่าฉันฝันแม่นฝันแม่นน่ะ เออ ถ้ามันโอ้โหแม่นแล้วมันดีมันมาบอกเหตุเราให้เราเราให้เรารู้ตัวระวังตัวหรือมาบอกโชคลาภเราอันนี้ถือว่าดี จบแค่นี้ครับ จบแค่นี้เลยหรือว่า ฝันแล้วไปฝันเรื่องคนอื่นแล้วคนอื่นต้องเป็นไปตามนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณแสดงว่าไม่ดีครับ หมายความว่าเรื่องตัวเราก็เยอะแล้วนะ เราต้องมายุ่งเรื่องคนอื่นอีกหรือเห็นไหม เพิ่งดูคลิปแล้วลองทำ หยุดอากาศเนี่ยเห็นไหมล่ะหยุดอากาศก็มา รู้สึกเลือดไหลเวียนทั่วร่างกายอ่ะไม่เอาเลือดจ้ะตอนเธอรู้สึกคือจบแล้ว แค่รู้สึกว่าเออมันโฟลว์นะมันสบายไม่เอาเลือดเพราะว่าตอนที่เธอเห็นเธอรู้สึกเธอไม่สามารถจะกรีดเลือดออกมาให้มันดูว่ามันพุ่งขนาดไหนถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่ตาไม่เห็นเราจะไม่พูดถึง สิ่งที่ตาไม่เห็นเราจะไม่แทนค่าและเราก็จะจะบอกว่าอ๋อหมอ ลองหยุดอากาศแล้วนะแบบที่หมอแนะนำรู้สึกเออมันสบายหายใจคล่องแค่นี้พอครับ แค่นี้พอ เออแล้วหมอแนะนำ การหยุดอากาศเนี่ย ทุกครั้งที่ รู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นมันจะมีสองขานะ จากนอกเข้ามาสู่ตัวเรา อย่างเช่นอ่ะโดนด่าโดนตำหนิโดนแฟน ไม่รู้แหละสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนั้นน่ะ เออกำลังโดนด่าอยู่เลยเนี่ยเจ้านายเรียกไปด่า จากนอกเข้าสู่ตัวเราใช่ไหมหยุดอากาศครับ หยุดอากาศ หรืออยู่ๆนั่งอยู่ดีๆกำลังหลั่นล้ากำลังเอิกอาร์กับเพื่อนอยู่มีเรื่องเศร้าบางอย่างรู้สึกขึ้นมาเอ้าทำไมเศร้าวะ ถ้ารู้สึกปุ๊บให้หยุดอากาศทันที เห็นไหมสองกระบวนการนะจากนอกเข้าสู่ตัวเราหรือจากในตัวเราเข้าสู่ตัวเรา กระบวนการการหยุดอากาศจะไปชะลอการบันทึกหรือการสะสม ทั้งใหม่และเก่า ไม่ให้มันเข้าไปสะสมได้สะดวกโยธินใช้พูดอย่างนี้แล้วกันแต่ว่ามันก็ยังมันมันต้องบันทึกอยู่เพราะมันเป็นกระบวนการกลไกตามธรรมชาติ คุณรู้สึกยังไงนึกมันจะบันทึกสิ่งนั้น รู้สึกสิ่งนี้เสมอๆบันทึกสิ่งนั้นเสมอๆแล้วอย่าลืมว่ามันมีฤทธิสภาพของมัน มันจะมีผลกับคุณในอนาคตอันใกล้แน่นอนครับ